ตอนนี้ก็ให้อาหารช้างนะคะ
ท่านประธานจัดงานท่านพลชัยมุจริพรขึ้นเกยที่สามครับ
งานสมรสบนหลังช้างก็จะมีการให้อาหารน้องช้างนะคะ
ให้เตรียมเลยนะครับ
นี่นะคะ
ครับคู่สมรสคู่ที่หนึ่งครับพร้อมยังครับขึ้นหรือยังครับเจ้าหน้าที่ครับดูแลด้วยนะครับ
The first pair of uh, the couple
ก็จะเป็นพี่ทองคำพี่ทองแท่งอยู่ฝั่งนี้นะคะก็ทานอาหารกันนะคะเดี๋ยวเราก็ไป
ขอเชิญนะคะคู่ที่หนึ่งนะคะ
นางสาวสิริวัลทัพศรีนวลน้องเกดจากกรุงเทพและนายชัยพันธ์ผู้ขวัญเมืองคุณเต้ย
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ในงานอาหารช้างนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชม
จากชุมพรนะครับ
ค่ะคู่ที่สองนะคะน้องกาญจนายอนสุขนะคะ pair นี้มิสเตอร์พอลบอส
กันนะคะ นี่ก็มาให้อาหารช้างอยู่ตรงนี้เรา มัวแต่ภาพอยู่ฝั่งโน้นนะคะมาไม่ทันนะแม่ซีเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่าน
พอนะคะ จาก ประเทศอังกฤษนะคะ
คู่ที่สามครับนางสาวสุดถนอมปุงทองคุณกบครับสุรินทร์กับคุณมนตรีสุวรรณโอสถคุณเล็ก
ได้ชมกันนะคะ ก็ เดี๋ยวไปตรงนี้เสร็จก็ไป
จากจังหวัดสุรินทร์นะครับเข้ามาเลยครับ
มอบทะเบียนสมรสบนหลังช้างกันนะคะ
ทางเชือกพอรับเสร็จก็จะได้ถอยหลังไปเราจะมีการบันทึกภาพหมู่ด้วยนะครับ ครับคู่ที่หนึ่งครับมาแล้วคู่ที่หนึ่งครับ คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามเข้ามาทีละสามคู่นะครับสามชุดนะครับสามคู่
สวยๆนะคะอันนี้น้องอะไรครับพี่ น้องอะไรนะ
คู่ที่หนึ่งพร้อมแล้วยังคะ
รัชตะน้องรัชตะ
ขอเชิญค่ะ
คู่ที่หนึ่งครับเชิญครับ
จำเขาไม่ได้เขาเปลี่ยนชุดใหม่อันนี้
ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามนะคะ
สีชมพูอันนี้เลิฟ
ขอเชิญค่ะ
บอกพลอยมาไหมคะ
แล้วก็ส่วน
บอกพลอย
พายนิ้งหน่องนะจะมายืนขนาบข้างยังไงฮะคุณซีพายนิ้งหน่องอ่ะ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
ผู้จัดงานช้างด้วยฮะมีมอบไหม
อืม <laughs> บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
ครับได้นี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งโน้นนะคะก็อันนี้นะคะ
คู่ที่หนึ่งครับนางสาวสิริวัลทัพศรีนวล
ก็ช้างนี่เก็บภาพ
นายชัยพันธ์ ผู้ขวัญเมืองครับ
บันทึกภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีมอบ
ค่ะคุณกาญจนายอนสุขและ
สมรสบนหลังช้างนะคะ
and Mister Paul Boswick ค่ะคู่ที่สองค่ะ
แล้วเรามาเก็บ
ครับเข้าเลยครับคู่ที่หนึ่งเข้ายัง
ภาพมอบสมรสบนหลังช้างนะคะเนี่ยนี่
ช้างช้างนะฮะ
อืม
ช้างก่อนใช่ไหมฮะ เอาละครับคู่แรกครับช้าง คู่สมรสช้างนะฮะคู่บ่าวสาวช้างเลย
Gentlemen,
มานี่เลยครับ
please welcome Mister Ning Nong and Miss Wanda. From now on, she will be Missus Wanda.
คู่แรกของเรามาเลยนะครับขวัญช้างครับได้ยินไหมครับขวัญช้าง
The first pair of elephant
ขวัญช้างพายนิ้งดองครับมาข้างหน้าเลยครับ
to be wed at the park.
รับยังถ่ายภาพเห็นหรือเปล่านะสื่อมวลชนมันอยู่ฝั่งทาง ฝั่งนี้นะฮะ
Right now, Mister Ning Nong agreed to take Miss Wanda to be his wife.
ครับที่กำลังรับทะเบียนก็คือ พลายหนิงหน่องนะครับ ปรบมือให้พลายหนิงหน่องด้วยสวัสดีครับพลายหนิงหน่องสวัสดีครับแขกก็ด้วย
Please give Ning Dong and Randa a round of applause.
นี่มาทะเบียน สมรสช้าง แต่งจริงครับแต่งจริง
พี่ต้องให้ช้างหันไปโน่นผู้ว่าผู้ว่าว่างตรงนี้มันจะถึงจะ
ไหนเจ้าสาวอยู่ไหนแพนด้าอยู่ไหนแพนด้า
แพนด้ามีมงกุฎนะคะ
เห็นครับ อันนี้ไม่เห็นเลยช่างภาพอยู่ตรงนี้หมด
แพนด้าแพนด้าอยู่ไหน
ฉลอม
ถอยหลังออกไปตัวเนี่ยช้างเนี่ยตอนผู้ว่ามอบเนี่ยจะมองอย่างนี้
นะคะ น้องแวนด้าใส่ฉลอมนะคะถูกต้องตามประเพณีทุกประการนะคะ
ใส่สโลมด้วยอาถูกต้องนะฮะ รับชูชูงงสวยๆให้พี่น้องสื่อมวลชนบันทึกภาพหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่คือ
The pair, the pair of elephants to be wed today. Very nice. Mister Ning Nong
สวัสดีครับ
lift one leg to thank everyone to be the witness of their wedding.
โอเค อ่าโอเคครับโอเคครับอ่าไปยืนรอต่อไปนะฮะเข้าสู่ คู่บ่าวสาวนะครับ คู่ที่หนึ่งเข้ามาเลยครับคู่ที่หนึ่ง
Uh, may I invite the first pair of
คู่ที่สองคู่ที่สามเข้ามาเลยครับ
the second and the third.
คู่ที่หนึ่งครับ จากกรุงเทพแล้วก็ชุมพร คู่ที่สองจากสุรินทร์แล้วก็ประเทศอังกฤษ คู่ที่สามสุรินทร์นะครับจดจริงทั้งหมดครับ
ขอเชิญนะคะ
ครับตอนนี้ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับจะเป็นชื่อกลาง เผยที่สามนะครับ
จะรับมอบทะเบียนสมรสนะคะ ทีละสามคู่ค่ะ
ครับ ร้อนรุ่มร้อนเร่า
ค่ะ
ได้รับเกียรติท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะฮะท่านได้เกียรติ
อืม บ่สั่งบ่แล้ว
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่ที่สี่ครับ
ภรรยาอยู่ข้างล่าง
นางสาวยุพาพรตองเกลี้ยงคุณยุจากอุบลราชธานี
อ่า ไม่ไงคะ คุณนุจริน
และคุณบำรุงทีมีสุขคุณกั๊กจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
คุณนุจรินอยู่ข้างล่าง ร้อนท่านเลยไม่ขึ้นมั้ง
ค่ะ คู่ที่ห้านะคะ คุณหัตถยาบริ
นี่ก็จะเป็นภาพมอบทะเบียนสมรสบนหลังช้างโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านพิจิตรบุญทันนะคะ ประธานในพิธีมอบทะเบียนสมรสนะคะ ให้กับ คู่สมรส สามสิบ คู่ในวันนี้นะคะ ก็ การจดทะเบียนสมรสบนหลังช้าง เป็นปีที่ สิบห้า ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ จัดมาแล้ว สิบห้า ปีนะคะ ปีนี้ก็มี ชาวต่างชาติและก็ต่างจังหวัดมาร่วมจดทะเบียนสมรส หลายคู่เลยนะคะ ก็ทั้งหมด สามสิบ คู่นะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศการมอบ ทะเบียนสมรสบนหลังช้างกันต่อเลยนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ชมบรรยากาศกันต่อเลยนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะแม่
นางสาวสรภาคสติมั่น
เห็นแต่ไอ้เช้านี้อะไรที่สุรินทร์นะเห็นแต่เจ้านั้นแหละ
คุณโบครับจากจังหวัดสุรินทร์ และคุณเจ้าบ่าวครับ
อันนั้น
คุณชาญชัยวิจักรคุณปิ๊กจาก
เขาทำเฟซของหนูมันยูทูบ
ว่าอ๋อยูทูบโอ้เราไม่เคย
เชียงใหม่ครับ
ค่ะ
ดูซะอยู่
และคู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ คุณพนิดากิ
ไม่ต้องดูยูทูบยูทูบมันจะกว้างกว่า
จาวิเศษน้องแตนนะคะจากจังหวัดศรีสะเกษและคุณวร
กว้างยูทูบมันกว้างมันมีรายได้เนาะ
ไม่
วุฒิตรี
ใช่
ไม่ใช่
ศูนย์
ฮะ
คือยูทูบเขาเก็บเป็นภาพให้ดูแบบเรื่องราวได้ไง
คุณหนึ่งนะคะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และคู่ที่ สิบสอง นะคะ คุณปริยารักสมุทรน้องเหวย
อย่างพวกหนูทำนี่เรื่องราวนะ
ครูฉันก็ติดในยูทูบ
จากจังหวัดสุรินทร์และมิสเตอร์โรเจอร์อีลอสัน
ที่ไม่ค่อยได้ลงรอดูยูทูบ มันรู้ของทั่วประเทศ
จากประเทศสวีเดน
เพราะว่ามันรู้
ทั่วทุก
ครับ
ค่ะ
ที่เลย
คู่ที่สิบเอ็ดเอ่อคู่ที่สิบเอ็ดสิบสองเข้าเลยครับ
เพราะว่าอันนี้หนูเก็บเรื่องราวมันจะได้บรรยายได้ว่าเออวันนี้เขามีงานอะไรอะไร
ใช่
สิบเอ็ด สองครับไว้เยอะแล้วนะครับนะฮะขยับขยายครับ
และอันนั้นเป็นช็อตทำอะไรมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
YouTube มันจะ
ทะเบียนเรียบร้อยออกเลยครับควานช้างเรียบร้อยออก
มันจะดูกว้างเลย อันนี้จังหวัดนี้
อืม
เลยครับผม
ทำอันนี้ตอนนี้จังหวัดนี้ทำอันนี้ทำนี้ทำนี้ทำนี้
เออได้ดูจบหนึ่งวันเลย
ใช่
ใช่
เออหนึ่ง
ดูเป็นเรื่องไงเขาจะทำเป็นตอนเป็นตอนนะ
เรื่อง ประเทศนี้คือมีงานนี้คืองานประเทศอื่นจะ
ต่อไปคู่ที่สิบสามครับ
เขาอาพวกเขาพูดแบบนี้เขมรจะว่าอย่างนี้ลาวจะว่าอย่างนี้แล้ว
นาง เจ้าสาวครับ สรีเพชรเซา
จะวิจารณ์
สรีเพชรเซาเป็ก
วิจารณ์ระดับประเทศด้วยคุณหนุ่ม
แต่สมมติเป็ก จากกัมพูเชียกัมพูชาครับกับนายศิริศักดิ์สุยสุภาคุณป๋องจากจังหวัด
มันมันคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์ระดับประเทศ
ของเพื่อนซีตอนนี้เราก็
สุรินทร์นะฮะ
ค่ะ
มาอยู่ที่งาน
คู่ที่สิบสี่นะคะคุณสุพนิดาสุขสกลน้องป๊อปจากจังหวัดสุรินทร์นะคะและคุณพัชรดนัยชัยศรีคุณกอล์ฟจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จดทะเบียนสมรสบนหลังช้างนะคะ หนึ่งเดียวในโลกที่สุรินทร์นะคะสิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับแล้วก็คู่ที่สิบห้านาง
ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นประธานมอบทะเบียนสมรสนะคะเรา
เจ้าสาวครับคุณสุทธิรัตน์ อัศวาธราวงศ์ครับ
เก็บบรรยากาศคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะเพื่อนซีนะคะ
คือคุณทรายจากกรุงเทพ และเจ้าบ่าวครับคุณ
แล้วก็คงจะเสร็จงานนะคะเก็บ
กฤษดา
บันทึกคลิปไว้นะคะ
ประเภาพงศ์คือคุณกฤษจากนครราชสีมาครับ
ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์จัดครั้งที่สิบห้านะคะ
ก็มาจากหลากหลายจังหวัดกันนะคะ
ก็
แล้วก็
เนี่ยนะคะ
รวมทั้งหลาย
ตัวจริง
ใน
ประเทศ
ด้วยนะ
ปีนี้นะคะ
ตัวจริง
มา
สมรส
ด้วย
ตัวจริงด้วยนะ
สมรักนะคะ เราก็ดีใจกับคู่รักทุกคู่นะคะ
ส่วนจริงๆช่องยาเนี่ยผมกำลังมองหาอยู่นะ
ที่ จดทะเบียนสมรสกันในวันนี้แล้วก็คู่รักทุกคู่ที่ครองคู่กัน
นะประตูยานี่
ยาแล้วจดใหม่ปีหน้า
รักกัน
ยาจดใหม่ครับแต่บอกว่าจะหากินรุ่งเรืองผมก็ไม่รู้ยังไง
ได้ยิ่งยืนนานนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็
ค่ะ
มาเก็บบรรยากาศนะ คะ
On on January every year, if you wish to
งานสมรส หลังช้างนะคะ ก็คง
uh, have the elephant wedding uh, on the elephant back, you can apply at the
มาแล้วนะคะ เรื่องซีก็คงจะถึง เวลานะคะพอ
uh, the provincial office.
ครับ
สมควรนะคะ
คู่ที่สิบหกครับต่อเลยครับคู่ที่สิบหกครับ
ก็
เจ้าสาวนางสาวอันธิกาพินสูงครับคุณเล็กจากนครราชสีมาและเจ้าบ่าวคุณชาตรีเปล่งปลั่งศรีคุณอุ้ย
เราก็จะขอ ลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าหากผิด คลิปนี้เรา ทำผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัย
จากนครราชสีมาครับ
เพื่อนๆเอฟ
Number seventeen ลำดับที่สิบเจ็ดจากจังหวัดสุรินทร์ทั้งคู่เลยนะคะ
ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์
คุณเกษณีริ้วทองน้องเกดนะคะและคุณเลิศชายพันสนคุณพลค่ะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ
และคู่ที่สิบแปดครับเจ้าสาวนางสาวสรัญรัตน์รอดโพทองคุณติ๊ตี้จากสุรินทร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
และเจ้าบ่าวคุณรุ่งเรืองแพงภูงาคุณรุ่งเรืองจากร้อยเอ็ดครับ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอ คลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุข
ค่ะลำดับ
ครับสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเลยนะครับ
สมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ เดี๋ยวจะได้ร่วม บันทึกประวัติศาสตร์นะครับ